สวัสดีครับ นี่คือปืนแอลกอฮอล์ลูกซองแบบคัดปลอกนะฮะ เป็นระบบแก๊ส ก็เวลาจะเล่นก็เปิดแก๊สนี่อัดฉีดฉีดเข้าไปปิดวาล์วแล้วก็ใส่ลูกครับ ใส่ได้ห้านัด ตอนนั้นก็ ดึงกระโจมกลับ ยิง ปุ้ง อัดแก๊ส ปิดวาล์ว ดึงกระโจม ยิง ปุ้ง นะ เปิดแก๊ส อัดอัดเข้าไป ดึงกระโจมสาว ปุ๊บปุ๊บ ปุ้ง นะ นี่นะ อ่า ก็เนี่ยเล่นง่ายๆฮะ จะใส่ได้ห้านัด ไม่มีการขัดนะครับ เห็นไหม ออกหมด ลูกสุดท้ายก็ นี่ฮะ ลูกสุดท้าย โอเคครับ นี่ ฮะ ทำเล่นกันนะครับ ทำเล่นได้ฮะ แต่ผมไม่ทำขายนะครับ ทำเพื่อความสวยงามสนุก ความชอบส่วนตัวเล่นในบ้าน ขอบคุณครับ